เติมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสมุทรสงครามค่ะ 034 752 847 8
ตังค์มันให้หยุดดิ
ตังค์ไม่ได้ให้ดุดเลยต้องไปกดตังค์ให้หน่อยดิ
ค่ะค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะจริงๆแล้วจัดการแข่งขันที่ขวางทาง
มัน รับช้า
เออเมื่อกี้มันย้ายน้องมาแล้วบอกตังค์ยังไม่ได้กด
ไปที่นั่นแล้วกันนะคะส่วนใครอยู่ใต้และก็อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะคะไปร่วมงานเทศกาลกินเจที่นั่นแล้วก็แนะนำ
เดี๋ยวกดเดี๋ยวเอาไปให้มัน
มันเราอยากที่ให้มันโอนง่ายๆหน่อย
ไปเที่ยวอีกที่หนึ่งแล้วกันนะคะเพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ
ต้องไปกดที่กสิกรสามก็ได้
หนังตะลุงนะคะที่รวบรวมหนังตะลุงเอาไว้มากมายด้วยค่ะไปที่บ้านหนังตะลุง
เอ้ย ไม่เราก็รู้การโอนเว้ยแค่รู้
<laughs> จะทำยังไงก็ลองดูตรงไหนมันมีมั่งหรือเปล่าล่ะ
สุชาติล้ำศรีนะคะเป็นศิลปินหนังตะลุงแล้วก็ช่างทำรูปหนังตะลุงฝีมือดีเยี่ยมของเมืองนครศรีธรรมราชค่ะริเริ่มแล้วก็สืบทอดวัฒนธรรมการทำตัวหนังตะลุงรวมไปถึงการเชิดหนังตะลุงจนเป็นที่ยอมรับในระดับชาติและนานาชาติด้วยนะคะน่าภูมิใจมากเลยค่ะทั้งยังทำนุบำรุงความเป็นไทยปัจจุบันนะคะมีคุณวายุทรัพย์สินลูกชายค่ะเป็นผู้สืบทอดแล้วก็ดูแลบ้านหนังตะลุงค่ะแล้วก็นี่แหละค่ะเล่าให้กับทีมข่าวของประกายแจ๋วให้เราได้ฟังนะคะว่าบ้านหนังตะลุงสุชาติเนี่ยเป็นแหล่งผลิตแล้วก็จำหน่ายตัวหนังตะลุงแล้วก็หนังใหญ่นะคะแล้วก็ส่วนหนึ่ง
เออตังขาดนะ นี่ยังไม่ต้องก็ยังอยู่เลย